เด็ดที่สุดคือ พี่ชายเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้พยายามฉีดไข่เพื่อให้ตัวเอง อยากมีลูก แต่ผมไม่รู้เขาไปฉีดยังไงนะครับ อันนี้คำกล่าวอ้างจากพี่ชายเขานะครับ
เอพี่แก้วว่าเราต้องพูดอะไรเราต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะ
อืม
เขาเข้าใจครับพี่แก้วผมก็อยากพูดให้เกียรติผู้หญิงว่าผมให้เกียรติเขามาเสมอนะครับพี่แก้วผมพูดอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าผมอยากเล่าข้อเท็จจริงว่านี่คือรายละเอียดข้อเท็จจริงจริงๆนะครับผมกล้าพูดว่านี่คือข้อเท็จจริงที่มันเป็นเรื่องจริง ๆ
ซึ่งคุณได้ไปแจ้งความหรือยัง
มีแชทเป็นหลักฐาน ไปแจ้งความแล้วครับ
อ๋อโอเค
ครับ
อืม
ครับหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาไปฉีดไข่มาเตรียมความพร้อมให้ตัวเองมีลูกอันนี้คือสิ่งที่พี่ชายเขาอ้างสองพี่แก้วเชื่อไหมครับประโยคนี้อาจจะพูดแล้วดูน่าเกลียดแต่ผมขอพูดได้ไหมครับ
เดี๋ยวพูดดีๆอย่าไปบูลลี่เขานะ
อืม
ไม่ได้บูลลี่ครับไม่ได้บูลลี่ เขาบอกว่าอันนี้มีข้อความเป็นหลักฐานครับเขาบอกว่าเขาเอาน้ำอสุจิผมยัดไปในช่องคลอดตัวเขาเอง
โอ้
เฮ้ย
อันนี้มีหลักฐานนะครับ
เอาว่ะ
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาไปเอาน้ำอสุจิผมจากไหนเมื่อไหร่ยังไงด้วยซ้ำไป
เอผมว่าเปลี่ยนเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อืมอืม เปลี่ยน โอเค
เดี๋ยวไม่เอาเอ
เอาเป็นว่า ทางคุณเอพยายามจะบอกเราว่า
ถูกมาใส่ร้าย
ไม่ ถูกใส่ร้ายแล้วก็ ไม่เชื่อว่า เขาจะท้อง
ลูก
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ประเด็นใช่ครับที่ประเด็นแรกนะครับ
อ่า
ครับงั้นข้ามกันเลยครับข้ามนิดหน่อย
ข้ามไปที่ทำร้าย
ข้าม
ประเด็น
ร่างกาย
เรื่องนี้
ที่สอง
ดีกว่า
ค่ะเคยทำร้ายร่างกายเขา
ครับประเด็นที่สอง
เอาทำร้ายร่างกายดีกว่า
พอผม โอเคพอผมไม่ยอมรับเรื่องนี้เขาก็เริ่มเข้ามาข่มขู่คุกคามผมเหมือนเดิมอีก รูปแบบสารพัดมาก
คุกคามยังไงบ้างคะ
ทั้งหมดนี้ ผมไปแจ้งความไว้ทั้งหมดแล้วนะครับว่าการคุกคามของเขาเนี่ยมีเยอะมากนะครับและไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวคนรอบข้างผมเพื่อนผมพี่น้องผมทุกคนจะโดนเขา กล่าวหาว่าเป็นชู้เป็นกะหรี่เป็นเมียน้อยกล่าวหาทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวผมซึ่งไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงเลย
อืม อืม แล้วคุณเคยทำร้ายร่างกายเขา
ทุกคนครับ
เคยทำร้ายร่างกายคุณคาร่าไหมคะ
ต่ออีกหน่อยครับพี่หน่อยเดี๋ยวสุดท้ายจบเรื่องทำร้ายร่างกายครับขอต่ออีกหน่อยครับ
อ่ะ ขอต่อเชิญค่ะ
ที นี้พอผมไม่เชื่อเรื่องว่าเขาตั้งท้องจริงๆเขาเลยมีการทำเอกสารปลอมมาหลอกผมซึ่งสามารถขึ้นโชว์ได้นะครับเพราะเป็นเอกสารที่ผมส่งไปแล้วก็เอาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ
อืม เป็นเอกสารอะไรคะ
มี
เอาเล่ามาเลยเอกสารอะไร
โอเคเป็นใบรับรองผลการตรวจ DNA ว่าผมเนี่ยเป็นพ่อของเด็กในท้องเขา ตามที่โชว์หน้าจอครับ
ซึ่งถ้าจะมีผลตรวจ DNA
อ้าวก็ เด็กมันยังอยู่ในท้องอ่ะ
คุณเอก็ต้องไปเก็บ DNA
ใช่ไงครับใช่ไงครับ
โทษนะคะตอนนั้นหนูไปฮ่องกงค่ะหนูจะส่งยังไง
ใช่ไงครับ
ยังไงนะคะ
โทษนะคะตอนนั้นหนูกลับฮ่องกงค่ะ
อ้าวแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่คุยกัน
บอกว่าหนูบอกหนูไม่ได้กลับเลยนะ
บอกว่าไม่เคยกลับฮ่องกงเลยตั้งแต่มาเมืองไทย
หนูกลับไปช่วงหนึ่งค่ะก่อนธันวากลับไปขอเงินคุณย่าค่ะ
เมื่อกี้คาร่าบอกพี่แก้วเองนะพี่แก้วถามว่า
ว่าพอ
หนูกลับไปในฐานะแบบนักท่องเที่ยวค่ะ อันนี้หนูเคยเล่าให้พี่ในทีมงานฟังอยู่ค่ะ
อ่า
หนูก็เลยจะปฏิเสธเอกสารใบรับรองแพทย์ว่าหนูไม่ได้เป็นคนส่ง
หนูไม่เคยตรวจค่ะ
ไม่เคยตรวจ
อ้าวก็เขาไม่เคยตรวจ
จะตรวจยังไงก็ผู้ชายไม่เคยมาตรวจอะ
แต่ว่า
เอกสารทั้งหมดนี้เขาเป็นคนเอามาสอดไว้ใต้ห้องผมเองนะครับส่วนใบรับรอง DNA เนี่ยเขาส่งมาทางแชทให้ผมนะครับ
แต่ใบรับรอง DNA คุณก็ต้องเคยไปเก็บ DNA ใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกอย่าง
คุณเอก็ต้อง
นั่นน่ะสิครับ
หนึ่งเด็กมันอยู่ใน
ไปเก็บ
คุณหมวย
ท้องอะครับ เด็กมัน การตรวจ DNA อันนี้เอาเราเข้ากฎหมายเข้าไปนิดนึงก็คือว่าการตรวจ
อืม
DNA เนี่ยถ้าเกิดเด็กอยู่ในท้องถามว่าตรวจได้ไหมตรวจได้ครับแต่มันต้องฉีดผ่านน้ำคร่ำครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันตรายซึ่งเขาไม่นิยมจะตรวจอย่างนั้น
อืม อืม
นะครับการตรวจ DNA ก็คือต้องให้เด็กออกมาเป็นเด็กแล้วแล้วก็มีการคว้านกระพุ้งแก้มแล้วก็ไปเขย่ากันไปต่อในสารเคมีกัน
อืม ค่ะ แต่คุณคาร่ายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำใบรับรองแพทย์นี้
หนูยังไม่เคยตรวจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะผมมีแชทที่เขาส่งมาให้ผมรวมถึงเอกสารที่เขาส่งมาให้ผมครับถ้าเขาไม่ทำแสดงว่าผมเป็นคนทำเหรอครับผมทำมาเพื่อทำร้ายตัวเองเหรอครับ
ไม่เป็นไรเอ
โอเคทีนี้ต่อนะครับ
ใน เล่าต่อ
โอเคฉะนั้นผมเลยเอาใบรับรองแพทย์นี้ไปพบคุณหมอ
อืม
ที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง
ที่ระบุชื่อในใบรับรองแพทย์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่แก้วเพื่อให้ทางโรงพยาบาลทางคุณหมอช่วยยืนยันให้หน่อยว่ามันเป็นของจริงไหม
อืม
ครับ
ซึ่งผลปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าไม่ใช่ของจริงหนึ่งเลขที่ทะเบียนต่างๆไม่มีอยู่ในระบบ
อืม อืม เจอหมอคนนี้เลยใช่ไหมคะคนที่เป็นคนเซ็น
สอง เจอใช่ครับใช่ครับพี่หมวยเจอตัวคุณหมอด้วยตัวเองเลยครับ
แล้วโรงพยาบาลที่ไปนี่คือไปโรงพยาบาลที่ตัวของคุณคาร่าเอาเด็กไปคลอดใช่ไหม
อันพี่แก้วทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าเขาไปคลอดที่ไหนโรงพยาบาลอะไรเขาไม่เคยบอกใครนะครับ ทุกวันนี้พี่แก้วถามเขาเลยครับว่าเขาคลอดที่ไหนเขากล้าบอกไหมครับ
เขาบอกว่าจะบอกหลังไมค์ค่ะ
โอเคหลังไมค์ก็ได้ครับก็ได้ครับฝากช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับต่อได้ไหมครับ
ต่อได้ค่ะ
ต่อเอา
โอเคพอผมไปพบคุณหมอปุ๊บคุณหมอก็ยืนยันว่ามันเป็นเอกสารปลอมลายเซ็นก็ไม่ใช่ลายเซ็นคุณหมอและโรงพยาบาลดังกล่าวก็ไม่ได้รับตรวจ
โอ้
DNA
อืม
ทีเนี้ยพอผมจับโป๊ะเรื่องนี้ได้อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเขาแบบขโมยเส้นผมของผมเอาไปตรวจ DNA ซึ่ง
อืม
ฮะ
เขาก็เอาเส้นผมนั่นแหละมาหยอดใต้ประตูหน้าห้องผมว่าเนี่ยนี่คือหลักฐานที่ไปตรวจมาแล้วจากเส้นผมของผมเอง
อ๋อ อืม
นะครับ
เคยขโมยเส้นผมคุณเอไปตรวจไหมคะ
ไม่เคยค่ะ หนูจะไปเอาจากไหนคะเข้าห้องเขาหนูยังเข้าไม่ได้เลย
พี่แก้วว่าไม่รู้ใครกับใครนี่แหละต้องติดคุกกันทั้งนาง
อันนี้พูดไม่ตรง
หนูยืนอยู่ได้แค่หน้า
จะกันแน่ๆเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ประตูห้องแค่นั้นเอง
ฝากช่วยพิจารณากันว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดผมมีข้อมูลหลักฐานชัดเจนและผมพูดความจริง 100% นะครับให้ผมพูด10 ครั้งผมก็พูดเหมือนเดิมนะครับ
อืม ต่อได้เลยค่ะ
โอเค เอาประเด็นนี้จบไปนะครับพี่หมวยว่า
ที่ไปทำร้ายร่างกายอ่ะอย่าไปเขย่าเรื่องอารมณ์มากเลย
โอเค สุดท้ายขอเรื่องเด็กอีกนิดนึงนะครับพี่แก้วถ้าเด็กคนนี้นะครับคลอดเมื่อวันที่10จริงนะครับมีเอกสารหลักฐานจริง
อืม
ก็ช่วยนำมาแสดงนะครับเพื่อผมและคนรอบข้างจะได้ไปดูเด็กคนนี้ด้วยแล้วก็จะได้ดำเนินการให้มันถูกต้องต่อไปนะครับผมพูดอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
ถ้าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงนะครับโอเคสุดท้ายนะครับประเด็นทำร้ายร่างกาย
อืม
พี่แก้วพี่หมวยผมกล้าพูดตรงนี้ต่อหน้าทุกคนนะครับว่าหรือสอบถามข้อมูลผมได้เลยนะครับ ผมไม่เคยมีประวัติทำร้ายร่างกายผู้หญิงมาก่อน
อืม
สามารถสอบถามจากผู้หญิงทุกคนที่อยู่รอบตัวผมแฟนเก่าผมทุกคนที่เคยอยู่ผมสอบถามได้หมดนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าผมเหมือนที่ผมเล่าว่าเขามาข่มขู่คุกคามผมที่คอนโดผมหลายครั้งมากทุกคนที่คอนโดเป็นพยานได้มาบ่อยมากครับ
อืม
จนผมไม่กล้ากลับมานอนคอนโดบางครั้งผมต้องไปนอนที่อื่น บางครั้งเขามาแบบเอะอะโวยวายหน้าประตูแกล้งป่วยแกล้งไม่สบายแกล้งปวดท้องเหมือนการแสดงละครนะครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่นิติเจ้าหน้าที่รปภจะส่งเขาไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ไปนะครับ อยู่ดีเขาก็หายอยู่ดีเขาก็เป็นผมก็ไม่เข้าใจเขานะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
วันนั้นพอเข้ามาปุ๊บผมเจอเขาผมตกใจมากก็เข้ามาอีกแล้วผมบอกเขาว่าอยู่เรื่องอย่าเข้ามาใกล้ผม
อืม อืม
ขอร้อง ผมไม่อยากมีปัญหาผมไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วตำรวจบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ยังเข้ามาลุกรานอีกให้โทรหาตำรวจ
ครับ
ค่ะ
เขาจะส่งสายตรวจเข้ามารับเหตุให้
อืม
อืม
ผมเลยเดินหนีเขาคือคลิปที่เขาโชว์อะครับเป็นคลิปที่เขาตัดมาแค่สั้นๆนะครับผมอยากให้เห็นคลิปยาวๆอะครับซึ่งผมมันไม่ได้มีโอกาสได้ไปเอาคลิปนั้นมานะครับเพราะว่านิติไม่ได้ให้ผมมาเพราะว่าผมไปขอหลังจาก7วันไปแล้ว เขาเซฟข้อมูลเก็บได้ประมาณ7วันแต่ตัวเองได้ไปขอมาก่อนแล้วเอามาเผยแพร่โดยการที่ตัดแค่คลิปสั้นๆหรือเป็นภาพนิ่งสั้นๆ
ค่ะ
นะครับผมต่อนะครับถ้าดูคลิปยาวเห็นได้ว่าผมพยายามเดินหนีเขามาตลอดเขาพยายามเดินไล่ตามผมมานะครับระหว่างไล่ตามผมเนี่ยเขาก็พยายามพูดเขาเรียกอะไร
อืม อืม
หมิ่นประมาทผม
อืม
กล่าวหาผมต่างๆนานาผมก็ใจเย็นนะครับผมไม่ตอบโต้ผมพยายามใจเย็นจนผมบอกเขาว่า ถ้ามีหลักฐานอะไรก็เอาหลักฐานนั้นไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยผมกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันคุณจะมากล่าวหาคนนั้นคนนี้เป็นชู้ไม่ได้เราไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน
อืม อืม อืม
เอสิ่งที่ตัวของคุณคาร่า ที่เอกำลังเล่าเนี่ยเอกำลังจะบอกว่าเขาทำเพื่อหวังอะไรจากคุณน่ะ
ถูกต้องครับผมไม่ณวันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับพี่แก้วผมก็อยากรู้เหมือนกันนะตอนนี้เขาทำเพื่อหวังอะไรจากผม
คุณหล่อหรือว่ายังไงครับเอ
อืม
ผมไม่ได้หล่อเลยครับพี่แก้วผมเป็นผู้ชายตัวเล็กๆมันตัวเล็กกับเขาเยอะครับผมไม่ได้มีความหล่ออะไรเลยครับ
เออ
พี่แก้วผมต่อเรื่องทำร่างกายจบนะครับ
ครับครับ
โอเค แล้วระหว่างที่ผมจะเดินเข้าประตูเขาเป็นคนมายืนกั้นไม่ให้ผมเข้าประตูห้องตัวเอง
อืม
อืม
แล้วผมเลยยกโอ้โหโทรศัพท์ผมบอกว่าผมจะโทรหาตำรวจแล้วนะถ้าเกิดยังทำแบบนี้ให้ผมเข้าห้อง
ค่ะ
ผมเลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นพยานให้ได้นะครับเพราะผมโทรไปจริง
อืม อืม
ระหว่างที่ผมกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปรีเข้ามาหาผมเพื่อจะแย่งโทรศัพท์จากมือผม
อืม ค่ะ
ผมก็แค่สะบัดมือออกเพื่อไม่ให้เขาแย่งโทรศัพท์ แล้วผมก็เดินหนีกลับเข้าห้องไปเลยโดยที่ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวหรือทำร้ายร่างกายเขาแม้แต่นิดเดียวผมเชื่อว่าในกล้องสามารถบอกทุกอย่างได้ถ้าเป็นกล้องเต็มนะครับ
อืม อืมเดี๋ยวเราดูช้าๆไปด้วยกันก็ได้ค่ะว่าเป็นอย่างที่คุณเอบอกไหมว่าแค่ต้องการสะบัดมือ ไม่ได้เหวี่ยงเขาลงถูกไหมคะ
ใช่ครับ พี่หมวยครับคลิปนี้อาจจะดูรุนแรงเพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่เหมือนกับมีการทำ speed ความเร็วนะครับถ้าเป็นคลิปปกติมันไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ
ก็คือคุณเอบอกว่าแค่สะบัดมือจากเขา
ใช่
แต่เขาล้มลงไปเอง
ใช่ครับแล้วดูลักษณะการล้มของเขานะครับเกิดดูคลิปเต็มเขาล้มแล้วเขา เรียกอะไรอะโวยวายเหมือนเสมือนว่าเขากำลังถูกผมทำร้ายร่างกายโวยวายให้คนรอบตึกรอบคอนโดได้ยินทั้งที่ผมไม่ได้อยู่กับเขาเลยนะครับตอนนั้นอ่ะผมเดินเข้าห้องไปแล้วนะครับ
อืม แต่คุณคาร่า
เอาต่อนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่ผมเข้าไปในห้องได้เรียบร้อย
เดี๋ยวให้เขาพูดให้จบแล้วหนูอธิบาย
ผมก็โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจอี
คุณคาร่าจะแย้งได้นะครับ
เดี๋ยวให้เขาพูดทุกเรื่องให้จบแล้วหนูอธิบายทีเดียวหมดเลย
กรอบหนึ่ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูเหตุการณ์
ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีสายตรวจเข้ามาไม่เกิน 10 นาที15
ไม่ใช่เดี๋ยวเวลามันจะไม่พอหนูแย้งได้เลยนะจ๊ะ
นาที
ให้เขารีบพูดอะค่ะแล้วหนูจะแย้งทุกตั้งแต่ต้นจนจบให้เลยค่ะ
อืม ค่ะ คุณเอคะสรุปว่าเหตุการณ์วันนั้นก็คือเขามาขวางไม่ให้คุณเข้าห้อง
ใช่ครับ
แล้วคุณเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเคยแจ้งความกับตำรวจและตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าเขามาคุกคามอีกก็คือให้โทรแจ้งแล้วจากภาพที่เห็นในกล้องก็คือคุณกำลังโทรศัพท์อยู่
ใช่ครับ
แล้วเขาเองก็พยายามที่จะเข้ามาหาคุณเอง แล้ว
ใช่ครับเพื่อมาแย่งโทรศัพท์
มาแย่งโทรศัพท์ไม่ให้โทรหาตำรวจคุณก็เลยแค่สะบัดมือเฉย
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
ๆก่อนหน้านี้เคยทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับ
อืม
ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนโดนผมทำร้ายร่างกายมาก่อนสามารถตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ
พี่หมวยผมพูดอีกอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่หมวยใช่ไหมครับว่าเขาเคยตบหน้าผมผมยังไม่ตอบโต้อะไรเขาเลยครับ
จริงไหมคะคุณคาร่า
เคยตบครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เอ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไปแจ้งความที่สน.อะไรครับ
สน.บางศรีเมืองครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ข้อหาอะไรบ้างครับเร็วนิดนึง
แล้วก็
ข้อหาอะไรบ้างครับเร็วนิดนึง
ที่ผมไปแจ้งไว้มีข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
ค่ะ
ด้วยการโฆษณาพรบคอมฉ้อโกงพี่แก้วมันประมาณ4 5 4ประมาณ6 7 คดีครับ
และตำรวจได้มีการเรียก
ค่ะ
ออกหมายเรียกผู้ต้องหาอะไรหรือยังจ๊ะ
ยังครับยังครับ
อยู่ระหว่างการดำเนินคดีใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะดังนั้นคุณคาร่าบ้าง
อืม ค่ะ อ่า ค่ะเรื่องท้องถามนิดนึงค่ะสิ่งที่คุณคาร่าออกมาวันนี้ต้องการจะให้คุณเอมารับผิดชอบ
รับรองบุตร
รับรองบุตรเซ็นรับรองบุตรทำให้ได้ไหมคะ
พร้อมไหมถ้าเกิดเป็นลูกคุณน่ะ
พร้อมไหม
ถ้าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงพร้อมครับ
อ่า
ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงคุณพร้อมนะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วค่าดูแลรักษาพยาบาลต่างๆที่เขาบอกว่าตั้งแต่ท้อง9 เดือนมาคุณโอนเงินไปให้เขาแค่5,000 6,000 บาท
พี่หมวยครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราโดนหลอกพี่หมวยจะโอนเงินให้เขาอีกไหมครับที่ผ่านมาเขาพยายามเรื่องเงินอีกเรื่องนะครับเขาพยายามตอดเงินผมไปทีละเล็กทีละน้อยทีเล็กทีละน้อยด้วยอ้างว่าเขาต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างโน้นจนพอผมมารู้ความจริงเรื่องดีเอ็นเอปลอมอะไรนะผมเลยหยุดการให้เงินเขาตอนนั้นผมสงสารเขานะครับผมไม่ได้ให้เขาในฐานะที่ว่าผมยอมรับว่าผมเป็นพ่อของเด็กนะครับผมทำให้เขาเพราะผมพูดเขาตรงๆว่าผมสงสารเขาผมช่วยเหลือเขาในฐานะพี่ที่สงสารน้องคนนึง
โอเค คาร่าพี่แก้ถามนิดนึงหนูต้องการอะไรจ๊ะ
อืม
ให้เขาพูดให้จบแล้วหนูขออธิบายทีเดียว
นี่ก็จะจบแล้ว
ค่ะ
หนูต้องการอะไรใช่ไหมคะหนูต้องการเรื่องการทำร้ายร่างกายค่ะ
ค่ะ
วันนี้ที่หนูมารายการนี่หนูต้องการอะไร
เรื่องการทำร้ายร่างกายค่ะ
แจ้งความดำเนินคดี
ก็คือจากเหตุการณ์วันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เขาทำร้ายร่างกายหนูเขาไม่ได้มีการสำนึกผิดหรืออะไรเลยหนูยังถามว่าทำขนาดเนี้ยไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อืม
อ้าวแล้ว
ภูมิใจเหรอที่ทำเขาตอบว่าอือ
เรื่องลูกอะคะ
เรื่องลูกอะครับต้องการให้เขารับเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายไหม
หนูตามมาตลอดค่ะ
อืม
ตามมาตลอดจน วินาทีสุดท้ายก็คือก่อนคลอดจนทุกวันนี้หนูแบบ
อืม
ที่เขามาเขาไม่ได้มาเพราะเขาอยากเป็นแต่เขามาเพราะสังคมกดดัน
อืม
ถ้าต้องมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้มันเหมือนทำร้ายหนูและลูกในอนาคตด้วย
ค่ะตอนนี้ลูกอยู่กับใครณเวลานี้เลยอะค่ะ แต่ตอนที่หนูอยู่เลยค่ะตอนนี้ฝากใครเลี้ยงอยู่
ฝากรุ่นพี่ค่ะ
เป็นลูกสาวลูกชายครับ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาว ฝากรุ่นพี่
ใช่ค่ะ
เลี้ยงอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
อยู่ที่คอนโดหนูถูกไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะอยู่ที่บางบัวทองให้เขาเอาไปอยู่ตรงนั้นก่อน
ก็คืออยู่บ้านรุ่นพี่
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมคาร่าพี่แก้พูดด้วยความเคารพเลยถูกล้าที่เอาเด็กมาตรวจ
อืม
DNA กันไหม เอาไหม
ตรวจเพื่ออะไรคะ
เอ้า
อ่ะ
ก็เด็กมันควรจะมีพ่อไง
อ่ะ คุณเอเมื่อกี้คุณเอบอกว่าพร้อมรับผิดชอบถ้าตรวจ DNA แล้วคุณเป็นพ่อของเด็กคุณพร้อมดูแลนะคะคุณเอ
ครับผมแล้วก็ตามพี่แก้วครับตามผมไม่แน่ใจครับก็คือว่ามันมีกฎหมายบังคับเรื่องนี้แล้วถูกไหมครับผมสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มที่เลยครับผมยินดีเข้าสู่กระบวนการ 100% ครับ
อืม
อืม
ก็ให้เขาทำไปค่ะ
พร้อมตรวจวันนี้ได้เลยไหมคะ
หนูไม่ตรวจค่ะหนู
ได้ครับ
ทำไมไม่ตรวจนะคะ
หนูบอกเจตนาก่อนที่จะมานี่แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูให้เขาพูดให้จบก่อนแล้วหนูขอพูดทีเดียว
นี่เขาจบแล้วนี่หนูก็พูดสิจ๊ะ
เขาจบแล้วเขาพร้อม
หนูอยากพูดตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ที่เขาว่าวันแรกไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย มันโกหกหลายเรื่องเลยค่ะ
อืม ค่ะแต่ว่าคือตอนนี้มันไม่ตรงกันแค่วันแรก
อืม
แชทก็ไม่ใช่แชทหนู
จากเดทแรก มันไม่ตรงกันหลายอย่างอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นห่วงเด็กน้อย
ใช่
ค่ะ
คือเรื่องของหนูตั้งแต่ละคนเอากฎหมายเข้ามานั่งอย่างนี้นะครับว่า
อ่า
หนูพูดยังไงเอพูดยังไงไปว่ากันในศาล
อืม
หนูมีสิทธิ์กันอยู่แล้วครับแต่เรื่องเด็กเนี่ยเด็กมันควรจะมีพ่อถ้าเด็กมันคลอดออกมา
เขาควรจะมีพ่อตั้งนานแล้วค่ะแต่หนูเรียกร้องมาไม่ใช่เพิ่งเรียกร้องนะคะหนูเรียกร้องมาตั้งแต่ท้องจนถึงทุกวันเนี้ย สิ่งที่หนูได้คือการทำร้ายมาตลอดตั้ง
ใบเกิดใบสูติบัตรเนี่ยระบุใครเป็นพ่อครับ
ไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วทำไม
อืม
หนูเรียกร้องมาหนูก็ควรจะระบุชื่อเขาเป็นพ่อสิครับ
มันผ่านตรงนั้นมานานแล้วค่ะ
ไม่ตอนที่หนูคลอดออกมาหนูยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ หนู คือหนูไม่ได้รู้สึกดีตั้งแต่วันที่หนูโดนทำร้ายร่างกายมาแล้ว
แต่หนูบอกว่าหนูอยากให้ทางฝ่ายชายมาเซ็นรับรองบุตร
อ๋อไม่ใช่ค่ะหนูแจ้งทางเพจไปเกี่ยวกับเรื่องแบบทำร้ายร่างกายแต่ว่าทางนั้นเขาบอกว่าอะงั้นก็เล่นประเด็นท้อง5
ให้
เดือนเสียเพราะเป็นช่วงนั้นพอดี
ณวันนี้ค่ะล่าสุดที่ทางคุณเอบอกว่าถ้าเกิดว่าพิสูจน์แล้วเขาคือพ่อเด็กเขาพร้อม
เขาพร้อมรับ
ให้เขาพิสูจน์ว่าเขาอยากเป็นพ่อจริงๆก่อนเถอะค่ะ
เขาพิสูจน์แล้วค่ะเขาบอกว่าเขาพร้อม
ก็หนูก็เอาเด็กมาสิจ๊ะ
เอาเด็กไปตรวจ DNA ไหมคะ
หนูก็เอาเด็กมานัดเจอกันเดี๋ยวให้คุณอาร์มไปก็ได้ ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้
ค่ะ เขียนได้ไหมคะว่าคลอดลูกที่โรงพยาบาลไหน
น้อง off record ก็ได้ครับ
เขียนบอกพี่เฉยๆ
เขียนบอกพี่หมวย
ที่จังหวัดตามนี้เลยนะคะโรงพยาบาลนี้จังหวัดนี้
โรงพยาบาลในกรุงเทพค่ะ
โอ้ขอระบุเป็นโรงพยาบาลเพราะว่าเขียนบอกแค่ว่าคลอด
เดี๋ยวขอจบรายการแล้วหนูจะบอกอีกทีค่ะ
โอเคคลอดโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพ
เขาเขียนว่าอะไร พี่แก้วตีเลยนะคะ
พี่แก้วตีทนายตีเลยระบุโรงพยาบาลมา
ชื่อนี้เลยค่ะ
เอา
ไม่เป็นไรมันเป็นความประสงค์ของเขา
ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็คือคุณจะไม่ตรวจ DNA ลูก แต่ลูกก็จะ
คือ
ไม่มีคุณจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยนะแล้วก็
ที่บ้าน ใช่ค่ะคือ
ภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก
หนูคุยกับที่บ้านมาเยอะแล้วเราก็หลังจากที่หนูได้ไปดูพฤติกรรมในเพจที่เขาไปคอมเมนต์แล้วหนูรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยากเป็นจริงๆแค่ สังคมบังคับให้เขาเป็นเพราะหนูเรียกร้องมาตั้งนานแล้วเขาไม่ได้มีความสำนึกที่อยากจะเป็นแต่เพิ่งอยากจะมาเป็น
พี่แก้ว
เขาโกหกตั้งแต่เรื่องเพศสัมพันธ์แล้วค่ะ
พี่แก้วพี่หมวยครับพี่แก้วพี่หมวยครับ
ค่ะคุณคาร่าบอกว่าสิ่งที่คุณพูดมาไม่จริงเลยค่ะตั้งแต่เดทแรกที่เจอการแชทต่างๆคุณก็สร้างเป็นหลักฐานเท็จมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง
โอเค โอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทีนี้สรุปคือว่าผมไม่ต้องรับผิดชอบอะไรในตัวเด็กแล้วใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
ถ้าฟังแบบนี้คือเขาไม่อยากให้คุณมายุ่งอ่ะ
อ๋อโอเคโอ้ดีเลยครับ คือทุกคนเป็นพยานได้นะครับว่าต่อไปนี้หลังจากจบรายการโหนกระแสต่างคนต่างอยู่ห้ามมาลุกลามห้ามมาคุกคามห้ามมาอะไรกันอีกเด็ดขาดนะครับ
เดี๋ยวดิแบบนี้ป่ะ
งั้น ตามนี้ไหมคะที่คุณคาร่าต้องการ
หนู
เพราะคุณจะไม่ตรวจ
ค่ะ
DNA แล้ว
ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่
ค่ะก็เคลียร์กันแค่เรื่องทำร้ายร่างกายแล้วก็ขโมยของแล้วก็ปลอม
ขโมยของ
หลักฐานอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
ขโมยอะไรบ้างคะคุณขโมยของเขานะคะคุณเอ
<laughs> ดีครับออกเลยครับผมขโมยอะไรบ้างครับผมอยากรู้ว่าผมไม่เคยเป็นโจรมาก่อนงงเหมือนกัน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ พี่แก้วช่วยดูเลยค่ะมีเยอะเลยค่ะขโมยหลายอย่างเลยนี่ค่ะ
แล้วก็หมิ่นประมาทหนูสร้างหลักฐานเท็จ แล้วก็แชร์คลิปหนูให้คนนั้นคนนี้เข้ามาด่าหนูเยอะมาก
พี่แก้วว่าอย่างนี้หมวย
บอกว่าหนูปลอมแชทด้วย
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าไปลงบันทึกประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
มีใบแจ้งความในนี้ต่อด้วยค่ะ
มีใบแจ้งความด้วยพี่แก้ว
หนูไปใช้สิทธิ์กัน
ค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นก็คือ
หนูขอแย้งเรื่องเพศสัมพันธ์ได้ไหมคะหนูขอพูดอย่างหยาบเลยนะคะ
ขอแย้ง
วันแรกมีอะไรกันค่ะแล้วเขาเป็นคนเริ่ม
อืม
แล้ววันต่อมาที่เขายังโทรว่าเออกลิ่นหอมอยู่ยังติดมือไออยู่เลยนะอะไรเงี้ย
โอ้ อันนี้มันก็
อย่าเลยผมว่ามัน
ใช่
เป็นเรื่องภายในอะนะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูก็เลยแย้งว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมไม่ขอโทษเลยครับไม่เป็นไรครับคือตอนนี้ผมสบายใจมากที่เขาบอกว่า
เขาโกหกตั้งแต่เรื่องนั้นแล้ว แล้วพี่ชายหนูหน้าตาเป็นยังไงเขารู้เหรอคะ
ผมไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกับเด็กในท้อง หรือเด็กที่คลอดมาแล้วนะครับทั้งที่ที่ผ่านมาผมโดนกดดันเรื่องนี้มากนะครับแต่วันนี้ออกรายการโหนกระแสทุกคนรับรู้กลายเป็นว่าผมไม่ต้องรับผิดชอบเด็กเลย
ค่ะ
โอ้ผมต่อสู้มานานมากนะครับแล้วอยู่นี้ผมได้รับการปลดล็อกเรื่องนี้ผมขอบคุณมากเลย
หนูขอพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้หนูอะ รอเขามานานละ
อืม
ตามเขามาตรวจ DNA แล้วเขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดแถมด่าทางคลินิกที่แจ้งไป
อืม
หลายครั้งแล้วแล้วก็อันนี้หนูมีพยานด้วยแล้วหลังจากนั้นคือ ทุกครั้งที่เจอกันเขาจะพูดหยาบคายใส่หนูด่าหนูตลอดแล้วหนูก็มีอารมณ์ด่ากลับบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็คือ
อืมอืม
มันรอมาจนแบบ มันเหนื่อยใจแล้วจนวันนั้นหนูคิดว่าหนูจะหยุดแล้ว
ค่ะหมวยถามสุดท้ายคือวันนี้ค่ะคุณคาร่าได้ความยุติธรรมที่คุณคาร่าพยายามจะเรียกร้องมาหลายวันหลายเดือนแต่สุดท้ายแล้วทำไมคุณปฏิเสธเขาอะคะ
มันจะได้ชัดๆไปเลยไง
คือ เอาจริงๆทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ คือหนูตั้งใจจะเลี้ยงลูกเองตั้งแต่หนูคลอดเพราะว่าเขาไม่เคยมาดูเลยหนูแจ้งให้เขามาดูตลอดแล้วทีเนี้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามหนูแล้วก็แซะหนูมาตลอด ท้าหนูหลายอย่างหนูก็เลยแบบหมดความอดทนละคือหนูตั้งใจที่จะไม่ยุ่งกับผู้ชายคนนี้ละจะเลี้ยงลูกเอง แล้วผู้หญิงคนนั้นอะแซะหนูมาตลอดจนหนูแบบไม่ไหวละส่งเรื่องไปที่เพจ ของท่านเปาเลยแล้วทีเนี้ย
พี่แก้วพี่หมวยครับพี่แก้วพี่หมวยครับ
ค่ะ
ผมขอพูดแทนคนอื่นนิดเดียวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คือผมพูดอย่างนี้ครับว่าคนที่โดนข่มขู่คุกคามเป็นคนรอบตัวผมทั้งหมดนะครับทุกคนไม่มีใครเลือกครับทุกคนสามารถเป็นพยานได้สามารถไปออกโหนกระแสรอบสองได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเธอ
ไม่มีใครไปหาเรื่องเขานะครับผมพูดอย่างนี้ก่อนนะ
อืม
อ่ะ
อืม ค่ะ ตกลงแล้วก็คือยืนยันว่าเรื่องลูกไม่มีการตรวจ DNA แล้วไม่ต้องการให้เขามายุ่งเรื่องลูก
ค่ะ
ทั้งๆที่คุณเองพยายามเรียกร้องตลอดอยากให้มีคนมาเซ็นรับรองบุตร
หนู ดูแลตัวเองมาตั้งแต่ท้อง จนคลอด หนูยังไม่เห็นอะไรจากความรับผิดชอบเขาเลยแล้ว เอาเขาเข้ามาตรงเนี้ย เพื่ออะไรอะประมาณแบบ มันทำร้ายหนูมากกว่าเดิมอีกเพราะแบบถ้าหนูต้องบังคับให้เขามารับผิดชอบโดยที่เขาไม่ได้อยากจะทำจริงๆอะค่ะ คือถ้าเขาอยากทำเขาทำนานแล้วไม่ใช่เพิ่ง
ไม่อยากให้เด็กมีพ่อเหรอคะ
อยากค่ะแต่ถ้าได้แบบนี้ก็ไม่เอาแล้วค่ะ
อ่ะ
โอ้
โอเค
พี่หมวยพี่แก้วครับผมขอสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็ ค่ะสุดท้ายค่ะ
โอเคผมไม่อยากให้เรื่องนี้จบไปแบบนี้เงียบๆนะครับผมฝากพี่แก้วหรือทีมงานหรือพี่หมวยหรือทีมงานช่อง3ครับช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยว่าเด็กคนนี้มีตัวตนอยู่จริงๆหรือไม่นะครับผมอยากรู้แค่นี้ครับ
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะไปตามหาเพราะว่าในนี้ก็คือคลอดที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ว่างมาก
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ไม่งั้นผมโดนแขวนอยู่ในโซเชียลมา
ไม่เป็นไรเอาละคุณก็ไปใช้สิทธิ์
จนผมรู้สึกว่าผมโดนทุกคนเข้าใจผมผิดแล้วก็ด่าผมพูดได้ไหมครับ
ค่ะ
หน้าตัวเมียบ้างทำร้ายผู้หญิงบ้างเยอะหมดข่าวช่อง3ช่อง7ก็ออกไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงแต่ผมไม่ได้ถือโทษโกรธใครนะผมเข้าใจว่าโอเคโซเชียลมันก็คือโซเชียลนะครับก็เข้าใจได้เพียงแต่ว่า แขวนผมไว้ขนาดนั้นนะครับแล้วความเป็นจริงมันเป็นอีกแบบนึงเนี่ยก็รบกวนให้ความเป็นธรรมนิดนึงนะครับผมยินดีพร้อม
หนูไม่มีโอกาสอะไรได้พูดเลย
อ้าว
จะออกรอบ2รอบ 3 หรือชี้แจงหรือจะ
ทำไมหนูพูดแบบนี้
เขาพูดอยู่คนเดียวเขาทุกเรื่องเลยอะ
ส่งหลักฐานแบบไหนผมยินดีทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเอ
โอเคนะเอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณคาร่าค่ะปิดท้ายค่ะคุณอยากจะบอกอะไรกับสังคม
อ่ะ เชิญนะครับ
ก็คือหนูอะ เอาเรื่องเด็กก่อนนะคะ
ค่ะ
หนูรอความรับผิดชอบมาตั้งนานตามมาตั้งนานโดนด่าโดนเขาทำสารพัดไม่ใช่เพิ่งทำนะคะโดนทำสารพัดอะคนรอบตัวหนูก็รับรู้หลายคนอยู่ แล้วทุกครั้งอะค่ะเขาก็จะด่าหนูด่าลูกแล้วหนูรอจนแบบ หนูเหนื่อยใจแล้วหนูตั้งใจว่าจะหยุดแล้วแต่ว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะเขาแซะหนูมาจนหนูแบบ ไม่ไหวแล้วส่งเรื่องไปที่ท่านเปาดีกว่า
อืม
ว่า เราก็ไม่ได้ยอมที่จะโดนข่มขู่อะไรนะ
โอเค
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูตั้งใจว่าจะไม่ออกหนูจบตรงนั้นละแต่ทีเนี้ยเขาไม่หยุดเขาก็ปั่นมาเรื่อยๆจนหนูแบบโอเคหนูขอมาพูดเรื่องความบริสุทธิ์ของหนูบ้าง
อืม
ครับ
เขาโกหกตั้งแต่เรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องแชทไลน์เรื่องพี่ชาย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นความจริงอย่างนั้นเลยแล้วถ้าหนูปลอม
อืม
มาทำไมกลับไปสิแล้วหนูไล่แล้วนะแต่มาเอง
อืม
มันจะ
เอาละพี่แก้วว่าเราอย่าย้อนกลับ
อยากแบบ
ค่ะ
ไปเลยครับ
เออ
เพราะว่าทุกคนก็ได้รับฟังกันทั้งสองมุมแล้ว
อืม
นะครับ
คืออย่างนี้ครับ
อ้าว
เอาเอยังอยู่อีก
อ้าวยังอยู่นึกว่า
เอพูดไม่ได้แล้ว
พอเอจบไปแล้ว
คือทุกอย่างมันเป็นคดีความทุกอย่างมันถูกแจ้งความผมว่าไปว่ากันที่พยาน
อ่า
นี่ไงนี่ไง
ที่เขามี
ค่ะก็
เอา
มี
พิสูจน์กันด้วยพยานหลักฐาน
ใช่ครับ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีพยานหลักฐาน
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะก็หลังจากนี้ก็แยกย้ายแต่